สวัสดีครับ FC และทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าแอดมินตอบคอมเมนต์ไม่ทันต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
พรรคคนดีนะครับของคนรุ่นใหม่ก่อเรื่องอีกแล้วครับเพื่อนๆที่สื่อเฮงซวยเนี่ยชอบนำเสนอข้อมูลข่าวสารเพียงด้านเดียวนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมาวิเคราะห์เชิงลึกให้กับชาวบ้านชาวช่องฟังนะครับเพื่อนๆจนไอ้บรรดาพวกบ้ากามหื่นกามคุกคามลวนลามทางเพศเนี่ยมันหลงละเลงลุแก่ใจลุแก่อำนาจครับเพื่อนอยากจะส่งใครก็ส่งเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนนะครับให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ลงคะแนนเฉยเลยนะครับ <laughs> ดีนะครับเนี่ยว่ารอบนี้มันไม่ได้เป็นตัวแทนนะครับประชาชนเข้าไปในสภาอีกรอบโอ้ไม่งั้นบันเทิงกันละมึงคราวนี้เพราะอะไรครับก็คงจะใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่งามไส้หนักเลยกูคราวนี้นะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็มีนะครับไอ้พวกบ้ากามหื่นกามคุกคามลวนลามทางเพศเนี่ยนะครับยื้อกันไปยื้อกันมานี่ถ้าเกิดชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ออกมากร่นมาบ่นมาด่านะครับหรือไอ้พวกด้อมๆทั้งหลายที่เขาพอจะมีคุณภาพอยู่บ้างนี่นะครับเพื่อนๆมันก็คงไม่ขับไล่นะครับ <laughs> สสบ้ากามหื่นกามออกจากพรรคไปนะครับละหกละเหเล่ร่อนเหรอครับเพื่อนๆและสื่อเฮงซวยของขุนพรีสรยัดเยียดนะครับ เคยนำเรื่องนี้มาจับประเด็นนะเพื่อจี้ถามนะครับไอ้บรรดาผู้นำทางจิตวิญญาณของคณะส้มหรือไม่ไม่มีนะครับเพื่อนๆก็อ่านข่าวลอยๆไปนะครับให้มันจบผ่านๆไปแล้วก็เปลี่ยนเรื่องให้มันเงียบกริบเฉยเลยถ้าแน่จริงนะครับก็เอามาจี้แบบปกสคก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆจนประชาชนในกทมเนี่ยหลงเข้าใจผิดคิดว่าคณะส้มเนี่ยเป็นกลุ่มคนดีนะครับ <laughs> ที่ไหนได้ครับเพื่อนๆเน่านะครับเพื่อนๆดูไม่ได้เลยนะครับเหม็นชึงเลยครับเพื่อนๆบ้ากามหื่นกามคุกคามลวนลามทางเพศนะครับส่วนตัวมองว่าอาจจะมีอีกในอนาคตนะครับ <laughs> เพราะอะไรครับเพราะระบบคัดกรองที่มันห่วยแตกไงครับเพื่อนๆถึงขั้นขนาดที่ทนายเนี่ยนะครับที่เคยมีตำแหน่งใหญ่โตนะครับในคณะส้มเนี่ยครับเป็นถึงผู้สรรหาตัวผู้สมัครเนี่ยเขาก็เคยออกมาคัดค้านในเรื่องนี้ครับเพื่อนๆว่ารู้สึกว่าตอนนั้นนะครับผู้สมัครท่านนี้นะครับอาจจะมี คุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ไอ้บรรดาชนชั้นนำชนชั้นสูงส้มเป็นยังไงครับเขาไม่ได้สนใจนะครับเขาก็ให้มันส่งเดชไปเพราะอะไรครับเพราะกลุ่มลูกหลานนายทุนหรือนายทุนเหล่านี้ครับเขามองว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมันโง่ครับเพื่อนๆ <laughs> มันถึงเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่ในสภาได้หนึ่งสมัยเลยตายเลยไอ้งามไส้นะครับอะไรที่เราไม่เคยพบเห็นไม่เคยเจอเราก็ได้เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นสสบ้ากามคุกคามลวนลามทางเพศนะครับหรือนะครับเพื่อนๆอดีตสสล่าสุดที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุกนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าชั้นต้นกับอุทธรณ์เนี่ยเขายกหมดเพราะอะไรครับเขาให้ความเป็นธรรมนะครับกับผู้ที่ถูกกล่าวหาครับเพื่อนๆต้องเอาหลักฐานมาชี้แจงนะครับให้มันเหนียวแน่นเพียงพอถึงจะสามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้นะครับรู้สึกเหตุการณ์นี้จะเกิดอยู่เมียงนอกเมียงนาด้วยนะครับแล้วสุภาพสตรีที่ถูกข่มขืนเนี่ยรู้สึกจะเป็นลูกน้องของตัวเองด้วยมั้ง <laughs> โอ้โหตายแล้ว เน่าไม่มีชิ้นดีเลยนะครับเพื่อนๆแต่ละคนที่คัดมาเนี่ยนะครับถ้าหากไม่ถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นการ ซ้อก่อนบ่อนทำลายสถาบันนะครับหมิ่นสถาบันมาตรา112ก็จะมีไอ้นี่แหละครับพฤติกรรมบ้ากามหื่นกามคุกคามลวนลามทางเพศนะครับเพื่อนหรือก่อนหน้านี้นะครับมีเส้นเงินนะครับพัวพันกับไอ้พวกทุนเทาทั้งหลายนะครับเว็บพนันออนไลน์หรือนะครับเพื่อนๆเส้นเงินพัวพันกับไอ้พวกทุนสีดำนะครับอย่างพวกยาเสพติด <laughs> โอ้โหตายแล้วนี่คนที่ลงคะแนนให้คณะส้มนี่มันรู้หรือเปล่าครับเพื่อนๆว่ามันกำลังสนับสนุนให้คนที่มีพฤติกรรมไม่ค่อยดีเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่ในสภานะครับ <laughs> ตายเลยไปชี้หน้าด่าคนอื่นว่าเป็นเทาเนี่ยแต่ยังไม่สามารถดำเนินคดีกับคนเหล่านั้นได้แต่พวกพ้องของตัวเองเนี่ยโอ้โหโดนสอยกันเป็นขบวนเลย <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาป้อนเคยสังเกตไหมครับเวลาส้มมีปัญหาแต่ละครั้งมันจะเงียบกริบเลยนะครับแล้วก็ใช้ปฏิบัติการ I.O. ตั้งคำถามนะครับแล้วก็มาตอบกันเองเช่นคุณเลือกพรรคสีน้ำเงินทำไมพอมีประชาชนหลงเข้าไปคอมเมนต์ว่าด้วยสาเหตุใดเพราะอะไรมันก็เข้าไปลุมด่าเขาครับไอ้แอดมึนไปนั่งสังเกตการอยู่นานเอ้ามึงสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็มานั่งด่าคนฝ่ายตรงข้ามนะครับเพื่อชี้นำให้คบคองของตัวเองเนี่ยหลงเข้าไปลุมด่าเขาด้วยนะครับนี่เป็นการใช้ปฏิบัติการ I.O. ที่น่ารังเกียจขยะแขยงแบบที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อนครับเพื่อนเห็นไหมล่ะครับเพื่อนอะไรที่เราไม่เคยเจอเนี่ยเราได้เห็นกันหมดในยุคนี้สมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ทรงเกียรติเดินบิดตูดไปบิดตูดมาในอาคารรัฐสภาที่เขากำลังประชุมอยู่หรือนะครับเพื่อนๆร้องห่มร้องไห้แล้วก็นั่งประจานชีวิตตัวเองว่าเป็นโรคซึมเศร้าแต่เบื้องหลังกระดาวหน้ากระดาวหลังแหมมีกลุ่มสุภาพบุรุษที่มีองคชาตเนี่ยล้อมวงเลยนะ <laughs> โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้หรือก่อนหน้านี้ที่มีการอภิปรายจนงบประมาณของกองทัพเนี่ยถูกตัดดีนะครับเพื่อนๆว่าพี่ๆแนวหน้าเนี่ยนะครับเขายอมพีชีพอะส่วนตัวมองว่าถ้างบประมาณไม่ถูกตัดเผลอๆเราอาจจะไม่สูญเสียหนักขนาดนี้ครับเพื่อนๆเพราะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในยุคนี้สมัยนี้หรือยุคใหม่สมัยใหม่ มันสามารถ safety นะครับแนวหน้าของเราได้ครับเพื่อนๆตายเลยนะครับนี่กูงงเหมือนกันนะครับว่าอะไรที่ไม่เคยเจออย่างคนเกลียดชังประเทศตัวเองไม่อยากยืนเคารพธงชาติไม่ชอบยืนเคารพเพลงสรรเสริญนะครับไม่รู้มันหลุดโผล่มาได้ยังไงหรืออาจเป็นเพราะว่าไอ้กลุ่มสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเข้าไปแทรกซึมนะครับตามสถานที่ต่างๆแล้วไปกดดันนะครับให้หน่วยงานของรัฐหลายๆพื้นที่เนี่ยปล่อยให้เด็กต่างด้าวเข้ามาเรียนฟรีล้างผลาญงบประมาณภาษีของคนไทยพอเด็กเหล่านี้มันเติบใหญ่เนี่ยมันก็กลายเป็นแกนนำในการสร้างความวุ่นวายให้กับคนรุ่นใหม่ที่เขาไม่รู้ประสีประสาให้กับประเทศชาติบ้านเมืองตัวเองนะครับคุณลองไปนับอายุไร่เรี่ยของไอ้บรรดาผู้ที่เป็นตัวแทนเข้าสภาคณะส้มดิครับเหมือนจะมีแนวโน้มว่าในยุคที่พวกอพยพมากันทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาโปนเรามีกฎหมายเรื่องการไม่รักชาติถอดสัญชาติสร้างความแตกแยกในประเทศชาติเนี่ยทำไมเราไม่บังคับใช้กฎหมายเหล่านี้บังคับเพราะปัญหาความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกลุ่มนายทุนนะครับเพียงไม่กี่คนที่มีเชื้อสายต่างด้าวอย่างลูกเจ๊กลูกจีนครับเพื่อนๆเสียดายสงสารนะครับคนไทยเชื้อสายจีนที่เขารักชาตินะครับรักสถาบันครับเพื่อนๆเขาทำมาหากินแถมสนับสนุนให้เศรษฐกิจมันเติบโตนะครับเพื่อนๆต้องมาช่วยนะครับเพราะเวลาไอ้คนที่ทำระยำตำบอลเนี่ยเวลาเขาด่ากันเขาก็ด่ากันยกโคตรครับว่าเฮ้ยไอเนี่ยเป็นเจ๊กนะครับไอเนี่ยเป็นจีนนะครับวันข้างหน้านี่ยังมีพม่าเขมรลาวอีกเพราะอะไรครับเพราะมันเข้ามาล้างผลาญภาษีกูนะครับผ่านนโยบายผ่านข้อบทกฎหมายนะครับเพื่อนต่างๆนะครับผ่านพรบต่างๆจากไอ้นักการเมืองระยำตำบอลเหล่านี้แหละครับลูกไทยหลานไทยนะครับ ไม่ว่าจะเชื้อสายใดๆก็ช่างที่เกิดในแผ่นดินไทยเนี่ยยังสูญเสียโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนอยู่เลยนะครับแต่กลับปล่อยให้ลูกต่างด้าวหรือผู้ติดตามแรงงานต่างด้าวอย่างเขมรพม่าลาวเวียดนามเนี่ยนะครับเพื่อนๆเข้ามาล้างผลาญงบประมาณภาษีของประชาชนคนไทยแล้วกลับอยากให้คนเหล่านี้นะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้แล้วมันจะภาคภูมิใจในความเป็นไทยได้ยังไงครับเพราะมันไม่ใช่ไทยแท้ครับเพื่อนๆเหมือนอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้แหละครับว่ามีผู้แทนบางคนเนี่ยนะครับยังดูถูกบูลลี่ด้อยค่าความเป็นไทยอยู่เลยแต่กลับเห็นอกเห็นใจนะครับกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างด้าวที่มาจากพม่ามั่งลาวมั่งเขมรมั่งนะครับ <laughs> แล้วคุณลองดูสารรูปนะครับเพื่อนๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาสิครับว่ากรณีเราให้คุณค่าให้ความช่วยเหลือกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเขมรเนี่ยแล้วเขาตอบแทนเราอย่างไรนะครับไอ้แอดมึนก็จึงสงสัยครับไอ้นี่สรุปมันคือคนไทยหรือมันเป็นไส้ศึกวะเนี่ย
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาปอน